สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วกับไมค์ JinAomsin ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ไม่ได้ไปไหนไกลนะครับพอดีคุณพ่ออยากได้สูตรดองเหล้าครับญาติญาติพี่น้องนะครับเขาอยากได้สูตรดองเหล้าที่บำรุงทางเพศท่านชายโดยเฉพาะเลยนะครับเขาไม่อยากกินยาไวอากร้าคุณผู้ชมเพราะว่ามันเสี่ยงอันตรายเรื่องหัวใจวายโรคอื่นๆที่จะมาแสลงด้วยนะครับผมก็เลยขอนำเสนอสูตรดองเหล้าที่เป็นสมุนไพรยอดนิยมอันดับหนึ่งตอนนี้เลยนะครับว่าจะมีตัวไหนบ้างแล้วสรรพคุณอะไรบ้างแล้วผมจะบอกวิธีดองด้วยนะครับจะพาไปดูทีละตัวขั้นตอนแบบละเอียดสรรพคุณดีๆของสมุนไพรที่ผมซื้อมาวันนี้ครับเพื่อจะมาดองเหล้าให้ดูใช้เหล้าขาวสามขวดนะครับมามาดูกันเลยครับ คุณผู้ชมครับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมมานะครับอันดับแรกเลยคือโถแก้วดองเหล้าไม่แนะนำให้ใช้โถพลาสติกนะครับเพราะว่าเวลาโดนแอลกอฮอล์ทำให้แตกแล้วให้ละลายด้วยนะครับไม่เหมาะแก่การนำมาดองเหล้านะราคาถูกก็ช่างแต่ขอแนะนำเป็นโถแก้วแล้วกันครับเหล้าขาวครับถ้าใครไม่ชอบกลิ่นฉุนให้ใช้ยี่ห้อตะวันแดงนะครับอันนี้ไม่ได้มาขายเหล้านะขวดสีเขียวตัวนั้นจะไม่มีกลิ่นฉุนครับแต่ถ้ากลิ่นแบบกลิ่น original เลยก็ใช้เหล้าขาวธรรมดานี่แหละครับสี่สิบดีกรีใช้สามขวดนะครับต่อโถดองหนึ่งโถใหญ่มาที่สมุนไพรครับตัวแรกเลยคุณผู้ชมอันนี้ไม่อยากให้พลาดครับ โดไม่รู้ล้มครับเอามาทั้งรากทั้งต้นแบบนี้เลยนะครับสรรพคุณของโดไม่รู้ล้มเขาสามารถกระตุ้นอารมณ์ทางเพศกระตุ้นกำหนัดได้ถ้าไม่ไปดองเหล้าก็เอาไปต้มกินได้ครับสำหรับผู้หญิงที่ประจำเดือนมาไม่ปกติหรือว่าคนที่มีอาการไอร้อยวันไอไม่หายสักทีนะครับผมก็เป็นเหมือนกันเวลาเป็นหวัดแต่อาการไอพ่วงมาด้วยแล้วไม่หายไอสักทีต้มกินแค่สามวันครับหายแน่นอนใช้ทั้งหมดเลยนะครับดอกของเขาก็ใช้ได้ครับตัวนี้เป็นตัวที่เก็บไว้ตั้งแต่หน้าฝนแล้วเก็บไว้เอามาใส่พวกยาดองเหล้ามาต้มกินแก้ไอครับตัวที่สองครับคุณผู้ชมอันนี้ขอใส่ถุงไว้นะเดี๋ยวมันจะไปปนกับตัวอื่นเดี๋ยวผมมาออกให้ดู มีใครสังเกตออกไหมตัวนี้ก็คือกวาวเครือแดงครับ สังเกตดูนะครับตัวนี้เป็นกวาวเครือแดงป่านะครับไม่ใช่กวาวเครือแดงหัวนะแต่สรรพคุณเขาเหมือนกันครับสรรพคุณของเขาเด่นๆเลยนะครับคุณผู้ชมจะช่วยบำรุงกำหนัดกระตุ้นอารมณ์ทางเพศเพิ่มอสุจิเพิ่มการแข็งตัวตัวนี้จะมีสารตัวหนึ่งนะครับที่อยู่ในยาไวอากร้าคือซินเดนาฟิลซิเตรตเป็นยาไวอากร้านะครับแบบธรรมชาติเลยเป็นยาตัวเดียวกันแต่คนที่เป็นโรคหัวใจนะครับไม่แนะนำให้ทานสมุนไพรตัวนี้ในจำนวนที่เยอะเพราะว่าเขาจะช่วยในการสูบฉีดเลือดขยายหลอดเลือดครับคนที่เป็นโรคหัวใจอยู่ก็อาจอันตรายถ้าจะกินจริงๆก็ให้ใช้ปริมาณที่น้อยกว่าปกติถ้าผมดองเหล้าประมาณนี้ก็ให้ใช้แค่ครึ่งเดียวก็พอครับกาวเครือแดงนะครับมาที่ตัวต่อไป ม้ากระทืบโลงของเราครับ สั่งมาจาก เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี เอามาขายให้ เป็นม้ากระทืบโลงแบบ แว่นใหญ่เลยครับ เป็นแผ่นใหญ่เลย เป็นม้ากระทืบโลงสีดำครับ เขาบอกว่าจะมีสีแดงแต่ผมยังไม่เคยเจอสีแดงนะ นี่เอามาดองเหล้าได้ครับ ปริมาณที่ผมกะมากที่สุดก็คือกาวกระแดง รองลงมาก็จะเป็นม้ากระทืบโลงนะครับ ทั้งหมดให้รวมกัน สองร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ ทุกอย่างรวมกัน สองร้อยห้าสิบ กรัม ม้ากระทืบโลงสรรพคุณจะเอามาแค่สรรพคุณเกี่ยวกับการบำรุงทางเพศบำรุงกำหนัดนะครับ ถ้าเอามาดองเหล้าแล้วก็จะช่วยแก้ปวดหลังปวดเอวได้ด้วยครับ มาที่ตัวต่อมาครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้คือยอไทม์ เหมือนโสมเลยครับ เป็นสมุนไพรที่ขึ้นตามป่าไทม์ป่าริมน้ำนะครับ จะมีเยอะแถวแม่น้ำสาขาหรือแม่น้ำโขงนะครับ ริมแม่น้ำโขงแม่น้ำสาขาของแม่น้ำโขง ตอนนี้อยู่ริมแม่น้ำอูนครับ ต่อไปก็เป็นแม่น้ำสงคราม แถวนี้จะเยอะมากๆเลย อีกชื่อหนึ่งก็เรียกว่าขมิ้นทุ่งครับ ทำไมถึงเรียกว่าขมิ้นทุ่ง เพราะว่าเนี่ยเขาเป็นสีเหลืองนะครับ มีสีเหลืองสวยๆแบบนี้ ไม่ใช่แค่บำรุงกำหนัดบำรุงทางเพศอย่างเดียว แต่ตัวนี้ยังช่วยเรื่องอาการคนที่เป็นกรดไหลย้อน กระเพาะอาหาร จะช่วยสมานแผลในกระเพาะได้ครับ แก้กรดไหลย้อน แก้โรคกระเพาะอาหารได้ แต่วันนี้เราจะนำมาดองเหล้าครับ เป็นสูตรยาของหมอพื้นบ้านนครพนมนะครับ สามารถใช้ตัวขมิ้นเครือหรือว่ายอไทม์ของเรานี่แหละ เอามาดองเหล้าได้เพื่อกระตุ้นอารมณ์ทางเพศกระตุ้นกำหนัดครับ มาที่ตัวต่อมาครับคุณผู้ชม ปลาไหลเผือกใหญ่ครับ ตอนนี้ก็สั่งมาเหมือนกันครับ ของผมเป็นปลาไหลเผือกน้อยเนาะไม่ได้ไปขุดแล้วช่วงนี้เพราะว่าเป็นหน้าแล้ง ปล่อยให้เขาออกดอกก่อน ช่วงนี้คือยังไม่ไปขุดนะครับ เก็บไว้ตั้งแต่ตอนหน้าฝนแล้ว แล้วเราก็เอามาทำการดองเหล้าครับ ปลาไหลเผือกอย่างที่รู้ๆกันนะครับ ว่าเป็นยาโดปชั้นดี บำรุงสมรรถภาพทางเพศ ทำให้เลือดลมไหลเวียนดีขึ้น เขายังมีสรรพคุณในการแก้ไข้ด้วย คนที่เป็นโรค เอช ไอ วี หรือโรคเอดส์สามารถเอาไปต้มกินได้เพราะว่าคนที่เป็นโรคเอดส์นะครับ เขาจะมีอาการไข้บ่อยๆ สามารถใช้ปลาไหลเผือกในการเอาไปแก้ไข้ได้ครับ มีความปลอดภัยมากๆ แต่วันนี้เราจะมาดองเหล้า ข้อห้ามก็มีนะครับ ในการดองเหล้าปลาไหลเผือก ถ้าเราใช้ในปริมาณที่เยอะ อาจจะทำให้เราเกิดอาการนอนไม่หลับ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะนิยมในการเอาไปต้มกิน ทำเป็นแคปซูลครับ แต่การต้มกินก็จะติดขม คนที่ไม่ชอบทานรสขมก็จะกินยากนิดนึงนะครับ ปลาไหลเผือก แต่ดีต่อร่างกายครับ มาที่ตัวต่อมาครับ กำแพงเจ็ดชั้นครับ คุณผู้ชม ตัวนี้เป็นกำแพงเจ็ดชั้นที่ไปเก็บมาเอง เพิ่งหั่นตากแดดได้สองวันเองครับ ส่วนใหญ่จะช่วยร่วมบำรุงหัวใจ บำรุงกำลังนะครับ แต่ลูกของเขาห้ามกินเด็ดขาด บ้านเราก็เรียกว่าหมากตาไก้ อันนั้นแหละครับ นกกิน พวกนกพวกกระรอกชอบกิน แต่คนห้ามกินเด็ดขาด เพราะว่าตัวนี้จะช่วยลดกำหนัดครับ อยู่ต่างประเทศเขาเอาเป็นยาสำหรับคนที่มีอารมณ์ทางเพศรุนแรง หรือมีความต้องการทางเพศสูงเกินไป ให้กินลูกกำแพงเจ็ดชั้น แต่วันนี้เราใช้แก่นของเขาเอามาดองเหล้าครับ เพราะว่าตัวนี้จะช่วยบำรุงกำลังอย่างดีเลย มาที่ตัวสุดท้ายครับ ตัวสุดท้ายของเราก็คือมีใครดูออกไหม ตัวนี้ก็คือรากสามสิบครับ รากสามสิบก็รู้ๆกันอยู่เนาะว่าเป็นยาบำรุงฮอร์โมนทางเพศทั้งชายและหญิงเลย บำรุงทางเพศอย่างดีเลยครับ คนที่มีอาการวัยทองกำลังเข้าสู่วัยทอง สามารถกินรากสามสิบนี่แหละครับ ตัวนี้จะช่วยปรับเรื่องฮอร์โมนได้ด้วย ถ้าผู้หญิงกินตัวนี้จะช่วยบำรุงอารมณ์ทางเพศทำให้เส้นผมดกดำคนที่ผมหงอกเร็วก็จะช่วยได้ ผู้หญิงกินก็จะหน้าอกโตด้วยครับ ตัวนี้เราไม่ได้โฆษณาเกินจริงนะ วันนี้เราเป็นคลิปมาสอนนะครับ ตามตำราที่ผมพูดมามีหมดครับ เช็คดีๆก่อนนะว่าสมุนไพรเราล้างมาหรือยัง ให้ล้างก่อนนะครับ แล้วก็ผึ่งแดดก่อนเพราะว่า ป้องกันการเกิดเชื้อรา อย่างแรกเลยคือใส่กาวเกลือแดงลงไปก่อนครับ ถ้าใครมีห่อผ้าก็ใช้ห่อผ้าได้นะครับ ผมเย็บให้ลูกค้าหลายท่านแล้วเขาบอกว่าอยากได้ห่อผ้า พวกที่เป็นชิ้นไม้อย่างนี้นะครับ เวลาไปดองเหล้าแล้วเศษชิ้นไม้มันจะหลุดออกมา มันก็จะกินยาก ถ้าเราใส่ห่อผ้ามันก็จะดีหน่อย นะครับ ใส่กาวเกลือแดงก่อน อย่างที่บอกเลยนะครับ ถ้าใครที่เป็นโรคหัวใจอยู่ ความดันโลหิตสูง ก็ให้ งดกาวเกลือแดงหรือว่าใส่ในปริมาณที่น้อยนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะ ตัวที่สองครับ มาที่มากระทืบโลงเลย สวยๆเลยครับ นี่ครับ ใส่มากระทืบโลงลงไปครับ อย่าให้ต่ำกว่า สองร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ สองร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ คุณผู้ชม อย่าลืมนะ ต่อเหล้าขาวสามขวด ขอให้โถใหญ่แบบนี้ ตัวต่อไปครับ ปลาไหลเผือกครับ ไม่ใส่เยอะนะ ใส่เยอะไม่ได้ครับ เพราะว่ากินแล้วอาจจะทำให้เกิดอาการนอนไม่หลับนะครับ ตัวต่อมาครับ นี่กำแพงเจ็ดชั้นครับ สดๆไปเก็บมาเองเลย แห้งแล้วนะครับ ตัวต่อมาครับ ยอทามหรือว่าขมิ้นทุ่งนะครับ เราไม่ใส่เยอะนะ เราใส่แค่ครึ่งเดียวก็พอ แต่นี้ล้างมาเรียบร้อยแล้ว อ่ะ สวยมากเลยครับ สีเหลืองสวยเลย ช่วงนี้ผมบอกไปเลยว่าเป็นราคาแพงมาก มีคนเอามาขายในเพจนะครับ อันนี้คือราคาส่งนะ กิโลละห้าร้อยห้าสิบครับ แบบแห้งกิโลละห้าร้อยห้าสิบบาท แบบสดสองร้อยห้าสิบ ตัวต่อมาครับ โด่ไม่รู้ล้มนะครับ ใส่ลงไปเลยนะ ม้วนๆลงไปได้เลยครับ ตอนนี้เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว หายห่วงเรื่องฝุ่นครับ ไม่มี เห็นไหม สองร้อยห้าสิบ คือผมกะปริมาณมันจะท่วม มันจะท่วมขวดพอดี ตัวสุดท้ายของเรา พระเอกของเราก็คือรากสามสิบครับ ผู้หญิงก็กินได้ ผู้ชายก็กินได้นะครับ สูตรนี้ไม่ใช่ว่าทำให้แต่ผู้ชายกินนะ อ่า มีข้อห้ามอีกอย่างหนึ่งครับ ผู้หญิงตั้งครรภ์อยู่ห้ามกินเด็ดขาดนะครับ จะทำให้แท้งได้ เหมือนเราดูในเรื่องลำยองนะครับ คุณผู้ชม แม่ติดเหล้า ติดยาดอง ลูกแท้ง เพราะว่ามันมีสมุนไพรบางตัวที่ทำให้เกิดอาการแท้งลูก มีอาการทำให้ประจำเดือนมาเป็นปกติ ก็อย่างเช่นตัวโดไม่รู้ลมเนี่ยครับ ตัวนี้จะเร่งประจำเดือนมา ก็ห้ามกินเด็ดขาดครับ มามาขั้นตอนการเติมเหล้าครับ โอ้โห กลิ่นแรงมาก ถ้าใครไม่มีตาชั่งนะครับ คุณผู้ชม กะเอาให้พอท่วมนะ อย่าลืมนะครับว่าเหล้าเราต้องท่วมสมุนไพร ขวดที่สองครับ ไม่ท่วมแน่ๆ สองร้อยห้าสิบกรัมจะพอดีเลยนะครับ ต่อเหล้าขาวสามขวด แต่ถ้า สองร้อยห้าสิบ มันจะพอดีเป๊ะๆเลยกับเหล้าขาวสามขวดใหญ่ครับ อ่ะ พอดีท่วมแล้ว มาดูกันครับ สวยงามมากๆ เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันในการดองใส่โถใหญ่ๆแบบนี้ ปกติก็จะดองแค่เป็นโถเล็กๆนะครับ ไม่ก็เป็นใส่ขวดเหล้าขวดใหญ่ๆแล้วค่อยปิดฝา มาบอกสูตรการดองเหล้าสมุนไพรตอนนี้คือก็มีแค่ที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยครับ หลักๆเลยก็จะเป็นตัวม้ากระทืบโลงนะครับ ที่เหมาะกับการดองเหล้าสุดๆ ตัวกำแพงเจ็ดชั้น อันนี้ก็นิยมในการดองเหล้ามากๆ โดไม่รู้ล้มบ้าง แล้วก็กาวเครือแดงบ้าง วันนี้ก่อนจากกันฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ สมุนไพรทุกตัว ถ้าจะกินจะใช้ให้ศึกษาข้อมูลดีๆ หรือปรึกษาคนที่มีความรู้ทางด้านสมุนไพรครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ วันนี้ JinAomsin ขอลาไปก่อนครับ กับยาสูตรดองเหล้าของ JinAomsin ครับ สวัสดีครับ